สงกรานต์ก็ผ่านไปแล้วนะครับมื้อนี้ก็วันที่สิบเก้านะครับ เดือนเมษายนนะครับ อ่าพาเด็กน้อยนะครับ กับ ยายอายไส้นะครับพากันมาเล่น น้ำผุดทับลาวนะครับ หาของอยู่ของกินมาพักผ่อนอาบน้ำเย็นๆอยู่ทั้งพี่นะครับ แต่ว่านักท่องเที่ยวก็หลายหลายครับมื้อนี้ นะครับ เป็นวันศุกร์นะครับ น้ำผุดทับลาวอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมินะครับ มีร้านค้าขายกับข้าวอยู่ทางพูนหลากหลายนะครับ มีให้เลือกหลายแต่ว่างวดนี้นี่พากันห่อข้าวห่อน้ำมากินเองนะครับ เพื่อเด็กน้อยมาหลายนะครับ ตัดงบประมาณ นะครับ การอ่าสิ้นเปลืองของ อ่าเงินใส่นะครับ ก็เลยพากันห่อข้าวห่อน้ำมากินเองนะครับ อย่างลงมามุมแรกกับพานร้าน ขายเสื้อผ้านะครับชุดว่ายน้ำเด็กน้อยนะครับ ผู้ใหญ่ก็มี นะครับทั้งพูนจะเป็นน้ำพุดนะครับ ส่วนทั้ง ต้นไม้สูงๆใหญ่ๆพุ่นนะครับ เสียงเด็กน้อยเล่นน้ำคนเล่นน้ำกันอยู่ข้างล่างพุ่นนะครับ อยู่ในน้ำพุ่นเสียงแซวแซวนะครับ ต้นไม้ใหญ่นะครับ ตามที่เคยมานะครับอ่าคนกับบ่หลายปานนี้นะครับ วันปกติแต่ว่านี่น่าสิเป็นช่วงที่ว่าไหลสงกรานต์หรือว่าอ่าอยู่ในเวลาคาบเกี่ยวสงกรานต์อยู่นักท่องเที่ยวก็เลยส่งหลายๆนะครับ เป็นคนทรงสีแน่นๆจักหน่อยนะครับ กว่าปกตินักท่องเที่ยว เยอะแยะเลย เห็นไหมครับ
ก็อยู่นั่นแหละเดี๋ยวตามมาโอ้นี่ร้านแปด
ฮะ อืม สีมีหมองลงบ่เนาะครับ คนหลายนะครับ
ได้ข้างอาหารบ่คะ
วังนี้ตีโลก นัด
ข้างไหน พุ่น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 โฮมคือกัน
พูนไกลๆพุ่น
เที่ยวกันนะ ได้สั่งอาหารบ่คะ
ยังนะครับบ่ได้สั่งนะครับ เพราะว่าเอามานำเลย ว่าสิปูนี่นะครับ เมื่อกี้สาดเสื้อเห็นว่างๆ แต่ว่าแม่น้องนัดว่าพูนพุ่นว่าซั่น <laughs> จักสิเป็นจังไดเด้อของทางพุ่น ขนาดผ่านพ้นเทศกาลสงกรานต์ไปแล้วนะครับ นี่วันที่สิบเก้านะครับบ่แม่นสิบห้า สิบหก คนก็ยังหลายปานนี้นะครับ ทางเล่นน้ำก็อยู่ทางพูนครับข้างล่างพุ่นทางเล่นน้ำนะครับ ยาวไปพุ่นนะครับ หยุดพักกินข้าวนะครับ เมื่อกี้นี่ กินข้าวอิ่มแล้วเด็กน้อยก็ลงไปเล่นน้ำแล้วนะครับพุ่นพูนน้ำมูพุ่น นักท่องเที่ยวเพิ่นก็หลายหลายนะครับ แต่พื้นที่เพิ่นก็กว้างขวางอยู่นะครับ อ่าหม่องว่างก็ยังหลายปูสาดปูเสื่อเลย น้ำเย็นๆครับบัดนี้ก็สิ พากันลงอาบน้ำจะได้บ่อาบบ่พี่ยัดน้ำ
อาบอยู่อาบอยู่
จะอาบอยู่เดี๋ยวนี้ติ
มาเด้อมาอาบน้ำเด้อเดี๋ยวน้ำบ่
<laughs> เมื่อกี้ก็ตำบักฮุ่งกินนะครับกับสั่งปลาเผามาสองตัวนะครับ ก็ตำบักฮุ่งสามครกเมื่อกี้ เดี๋ยวสิลงไปเบิ้งเด็กหน่อยอาบน้ำกันนะครับ อาบอยู่มุมไหนบู้น้องโดนัทกับน้องเนย น้องเฟสนะครับ อาบอยู่มุมไหนเมื่อกี้อยู่แถวๆนี้แหละ เมื่อกี้เห็นอยู่แถวๆนี้นะครับ โอ้นักท่องเที่ยวก็หลาย น้องเฟสอยู่ไสน้อลูกเต้าเล่าหลาน พอแล้วอยู่ทางนี้ติ เพียงใดเย็นบ่ เย็นอยู่ ใส่ ลองจับเบิ้ง ไม่เสียลองจับเบิ้งคักแต่โอ๊ดปานเสียน้ำแข็งเลย <laughs> มดหนาวปากแหล่ใส่น้องเนยเด้ น้องเนยมาเด้อโอ้ ง่ายมองดูทีลูก โอ้น้ำเย็นน้ำบกคุณนะครับน้ำใสอยู่ตลอดเวลา พูนมันไหลลงไปทางพุ่นนะครับ ทางนี้เป็นทางไปท้ายๆนะครับทางต้นๆกกๆมันอยู่ทางพุ่นนะครับหมองน้ำพุดขึ้น อยู่ทางพูนทางเทิงนะครับ นักท่องเที่ยวก็หลายหลาย นะครับจักว่าเพิ่นมาแต่ทางไหนแน่นะครับ น้ำก็ใสดีครับน้ำเย็น เดี๋ยวก็จะกลับขึ้นไปพุ่นนะครับนี่นะครับเพิ่นเอากับข้าวกับน้ำมากิน ตั้งแคมป์กินนะครับ พาลูกพาหลานมาเที่ยว นะครับ อ่าหรือว่า อ่าบ่อยากเอากับข้าวกับหยังมาตะบานนะครับ มีร้านอาหารนะครับ อยู่ข้างบนพุ่นสามารถสั่งได้นะครับ สั่งเพิ่นมากินได้ที่อ่าหม่องเจ้าของปูสาดปูเสื่อไว้นะครับ บ่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มนะครับ อ่าแต่ว่าข้อห้ามอยู่นี่เพิ่นห้ามอ่าดื่มเครื่องมึนเมานะครับห้ามนำ อ่าของมึนเมาเข้ามานะครับ มีร้านอาหารอยู่ทางพี่นะครับ เป็นแถวเหยียดยาวไปเลยนะครับ อ่าทุกๆอย่างนะครับ มีอำนวยความสะดวกให้นะครับ หรือว่าเป็นพวกเสื้อพงเสื้อผ้านะครับ เป็นชุดเล่นน้ำอาบน้ำนี่ก็มีขายนะครับอยู่มุมทางเขาพูนนะครับ ขายของอยู่ของกินนะครับ ส่วนมุมทางนี้นะครับ เวลาตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายสองนะครับ ประมาณบ่ายโมงกว่าหรือบ่ายสองประมาณนี้นะครับโดยประมาณ เดี๋ยวจะไปหาน้องโดนัทกับแม่นะครับ ครับ คนก็หลายกลับบ้านแล้วแต่
ขนมมาสั่น
น้องเนยอยากกินขนม ให้น้องนัดไปเล่นน้ำต่อป่ะลูกไปหาแม่ยุ่งปะพาพ่อไป พาพ่อไปท้ายโอ้มันติตกบันไดลูก ครับย่างดีๆย่างดีๆ อ่า ใส่หมูแม่ยุ่ง บ่มี บ่เห็น อ๋อ พุ่นเพิ่นขึ้นไปทางพุ่นแล้ว ไหนยามไปอาบมังนี้นะครับ นักท่องเที่ยวหลายหลายนะครับ นักท่องเที่ยวก็หลาย น้องโดนัทสิพาลงน้ำ เพราะว่าแม่นโดนัทเปียกพอแล้ว ว่าแม่นให้ตัวแห้งแล้วแล้วเบิ่งน้ำนะครับเย็นๆนะครับ โอ้ยไต่หุ่มไม้พุ่นกระสูงนะครับ เย็นบ่บาดที่นี่
พ่อไม่เห็นน้ำ
เย็น มัว พออยู่ข้างบนนี่พอกับพ่อแล้วนะครับ
พอต้องจับต้นแขนล่ะ
โอ้มุมเด็กหน่อยตื่นๆทั้งพุ่นก็หลายนะครับมุมตื่นๆนี่ก็หลาย อ่ามุมเลิกๆนี่น้ำจะใสดีก็นะครับน้ำมันก็ไหลไปทางพุ่นทางพี่คือปลายสายแม่นยังเนาะ
พอลองจับต้นแขนล่ะ
พุ่นน่ะเย็น นะครับมุมทาง มุมทางพุ่นจะเป็นต้นน้ำนะครับต้นน้ำผุดอยู่ทางพุ่น ครับก็พากันเก็บข้าวของแล้วครับอยู่โดนแล้วนะครับนี่ก็บ่ายค่อยแล้วนะครับสำหรับคนที่ต้องการสิมาเที่ยวน้ำผุดทับลาวนี่นะครับเริ่มถ้าเริ่มต้นจากอำเภอชุมแพนะครับให้ลงมาทางทิศตะวันตกนะครับด้วยทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสิบสองนะครับประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ กิโลเมตรก็จะถึงไฟแดงใหญ่นะครับของอำเภอคอนสารนะครับให้ เลี้ยวลงทางซ้ายมือนะครับ คือทางทิศใต้นี่นะครับราวๆสิบสองกิโลเมตรโดยประมาณนะครับบอกระยะทางโดยประมาณอีกแล้วนะครับเพราะว่าบ่ได้วัดเบิ่งเข็มไม้จักเทียนะครับประมาณสิบสองกิโลนะครับจากทางแยกนี้ก็สิถึงสามแยกใหญ่ของตำบลห้วยยางนะครับพอถึงสามแยกนี้แล้วก็ให้เลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวามาประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตรโดยประมาณอีกแล้วนะครับ กับสิมีป้ายบอกทางเขาน้ำผุดทับลาวนี่นะครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับขอบคุณนะครับที่เบิ่งคลิปมาจนถึงตอนนี้นะครับถ้าถืออกถือใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับอ่าก็เป็นตะไม้นะครับน้ำผุดทับลาวนี่เพราะว่าถ้าช่วงวันธรรมดาที่บ่ขาบเกี่ยวกับเทศกาลนี่คนก็สิบ่หลายขนาดนี้นะครับตามที่เคยมานะครับก็สิขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม